ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่ทั้งสองค่ะ สวัสดีค่ะ คุณแม่แม่ค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะพอดีแอดพรพารวยเนาะค่ะ มากับหนูดีคลอดลูกเป็นใหม่เนาะค่ะเนาะค่ะก็พอดีได้ประวัติพ่อสร้างหรือว่าได้คร่าวๆว่ามีพ่อสร้าง
จ้ะ
สร้างงามอยู่กลางป่าว่าเท่าไปเนาะไอ้หยังก็สร้างหยังก็แม่สร้างเผือกอยู่กลางป่าเนาะก็คือว่าฮอแต่คนพ่อบัดนี้ก็เลยอยากรู้ที่มาที่ไปค่ะ ขออนุญาตบาดคำจักหน่อยเด้อค่ะเว้าปั่นสู่ฟังแหน่ผู้เพิ่นตกทุกข์ได้ยากเพิ่นอ่าสิได้รู้จักนะค่ะ
จ้ะค่ะ
ว่ามีบ่อนที่ให้สามารถปรึกษาได้หรือว่าจั่งซี้นะค่ะ ค่ะอยากฟังเป็นจั่งใดจักปีแล้วค่ะรู้จักกันกับพ่อสร้างเพิ่น
ก็สิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีค่ะ
ค่ะ
อ๋อค่ะเว้าเว้าดังๆแหน่ก็ได้เด้อค่ะเด้อเดี๋ยว เอฟ ซี สิได้ยินแต่เสียงแอดพรพารวยเนาะสิว่าจั่งซี้น่ะค่ะอ่าสิบกว่าปีแล้วแม่นบ่ค่ะรู้จักเพิ่น
ก็บำเพ็ญนำเพิ่นมาตลอดนั่นล่ะค่ะ เขามาอยู่ในสถานที่ก็อยู่สายกลางเนาะค่ะ
อา
บ่ได้ บ่ได้เคร่ง ก็บ่ได้ยานอยู่นี่
ค่ะ ก็บ่ได้ถือว่าไปบวชขาวบวชพราหมณ์บวชหยังก็คือ
แม่น อยู่นี่บวชใจ
อยู่บวชใจเนาะค่ะ
บวชจิต บวชใจ วัดจิตวัดใจเลยที่นี่ค่ะ
ค่ะวัดจิตวัดใจเลยว่าเถาะไปค่ะ
ก็ศีลห้า ศีลห้าก็บ่ได้เต็มดอก ก็เอา
ค่ะ
เอาแค่มื้อละข้อสองข้อ เดี๋ยวมันก็เต็มเอง เพิ่นว่าเพิ่นสอนจั่งซี้
ค่ะ
เพิ่นว่าเราต้องทำมาหากินทางโลก
ค่ะ ค่ะ
เราบ่ได้เบียดเบียนไผ เราหากินได้
ค่ะ
เราดำเนินชีวิตปกติได้ เราอยู่สายกลาง เคร่งหลายมันก็ขาด เพิ่นว่าเพิ่นก็สอนแบบนี้
ค่ะ
แม่ก็
ค่ะ
บำเพ็ญมาเรื่อยเรื่อยนำเพิ่น
ค่ะ
ก็เริ่ม เริ่มรู้ เริ่มเห็นว่า เออ มันเป็นจั่งซี้ คอง อยู่ในคองนี่คือแม่ปฏิบัตินี่คืออยู่ในคองของแม่กาเผือกขาว
ค่ะ
ของพุทธองค์เรานี่
ค่ะ
เพิ่นก็สอนให้ ให้ดำเนินชีวิตแบบไม่เบียดเบียนใคร ให้ช่วยเหลือโลกมนุษย์ที่เขาเดือดร้อนเข้ามา
ค่ะ
เขามาพบมาพ้อในคองของแม่เรา
ค่ะ
คันเขามีศีลมีธรรม
อา
เขารู้ เขารู้ว่าหม้องใดสิช่วยมนุษย์ได้
อืม
เขา เขามาเห็นแล้ว ที่แรกเขาก็มีมาลองก็มี
ค่ะ
เชื่อแหน่บ่เชื่อแหน่ก็มี
ค่ะ
แต่ที่นี่ถ้าไม่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา เจ้าสิมาสิบเทื่อก็บ่เซา
อืมค่ะ
จริง
ส่วนมากตามที่เราเห็นประจักษ์แก่สายตานี่พ่อสร้างเลาช่วยด้านใดประสบความสำเร็จไวที่สุด
ค่ะ
คนป่วยเป็นจั่งซั้นจั่งซี้จั่งซี้น่ะค่ะ
คนที่เขาบ่มีที่พึ่ง เขาไป
ค่ะ
ไปมาเบิดไปสุดแล้วจั่งซี้
อ๋อ ค่ะๆค่ะมันสิโรคร้ายแรงก็อย่าอิหยังก็อย่า
ไปสุดแล้วที่หมอบ่เอาแล้วจั่งซี้ค่ะ แม่น ได้ทุกอย่างขอให้มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในพระรัตนตรัยเพราะที่นี่ทำงานในพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง
ค่ะ ค่ะ
คันถึง คันถึงพระรัตนตรัยถึงต้น ที่นี่คือต้นพระโพธิสัตว์พระโพธิญาณ
ค่ะ ค่ะ
เราทำงานอย่างนั้น
ค่ะ
ถ้ามาถึงที่เรา เราก็รู้ได้ช่วยเหลือได้ค่ะ ค่ะคำสั่งอยู่ที่พ่อสร้างเบิด
อืม ค่ะ ค่ะ
การงานทุกอย่าง หมู่แม่แค่เป็นผู้ทำงานซอย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าการที่จะทำได้สำเร็จไม่สำเร็จขึ้นอยู่ที่คำสั่ง
ค่ะ
ถ้าไม่มีคำสั่งออกจากพ่อช่าง ทุกคนไม่สามารถทำงานได้
ค่ะ ต้องรอจากคำสั่งจากพ่อช่างเรา
แม่นเพราะคือต้นเฮาแค่กิ่งก้านสาขาเพิ่นนี่คือต้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต้นหยังต้นที่หนึ่งคือพุทธะเพิ่นว่า
ค่ะ
ก็ต้นที่สองก็ท่านสมณโคดม ต้นที่สามคือศรีอาน ต้นที่สี่คือศรีเมตไตรเพิ่นจะว่าหนึ่งเดียว
ค่ะ
เพิ่นก็คือหนึ่งเดียว
ค่ะ
ในตัวเพิ่น
ค่ะ
เฮาก็จังเห็นเห็นว่าเพิ่นจริงเฮาก็จังเข้ามาเฮ็ดนำเพิ่น
ค่ะ ค่ะโอ้จน
ปฏิบัตินำเพิ่นไม่เบียดเบียน
ค่ะ
ไม่มีความเชื่อเราก็ไม่ว่า
ค่ะ
เราแค่พากันมาเฮ็ดเฮาเห็นแล้วเฮาก็จังว่าเอออยู่นี่
ศรัทธาศรัทธา
เชื่อมั่นและศรัทธา
เออ ปฏิบัติตาม
ก็คือแม่เพิ่นนี่ก็เข้ามาเฮ็ดนำอยู่นำโดดแล้วคือกัน
ช่วยเหลือแบบ
ค่ะ
ช่วยเหลือ
ไม่หวังผลตอบแทน ไม่ได้คิดค่าไม่ได้เรียกร้อง
ค่ะเห็นว่าเลาว่า ค่ะบ่มีบ่ได้ไปเอาเงิน
ไม่มีค่าใช้จ่าย
บ่มีค่าใช้จ่าย
ไม่ไม่ไม่มี
ไม่มีค่าใช้จ่ายใด
ที่นี่ไม่มี
ค่ะ
ๆค่ะ
อืมค่ะ
ไม่มีบ่มีค่าใช้จ่ายค่ะอยู่นี่
ค่ะ
ช่วยแบบด้วยการสร้างบุญสร้างบารมี
เฮาสะสมทรัพย์ภายใน
ค่ะ
เราก็มาสร้างบุญสร้างบารมีสะสม
เพิ่นว่าทรัพย์ภายนอกเนาะไปเรียกร้องเขามาหลายๆใช้มื้อนี้มื้ออื่นเบิด
ค่ะ ค่ะ
มื้อนั้นมื้อหนึ่งก็ต้องเบิด
ค่ะ
แต่ว่าคันทรัพย์ภายในเพิ่นว่าไม่ให้ญาติเฮาได้ไม่ให้ขอเฮาได้เฮาเฮ็ดเองทำเองสร้างเอง
ค่ะ
ค่ะแต่ถามว่ามันก็สังขารเฮามนุษย์เฮาอุทิศแค่กลางคืนกลางวันนี่เฮาทำงานทางโลกเองทำมาหากินเอง
อืม ค่ะ
ดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองแต่ถ้าเหตุที่ถึงชีวิตหนัก
ค่ะ ค่ะ
กลางวันเฮาก็ต้องสละเพราะเป็นหน้าที่เฮาเฮามาช่วยมนุษย์
ค่ะ อืม
ก็ต้องร่วมกันมาจั่งซี้แล้วก็ต้องโทรเอิ้นกันมา
ค่ะ
อยู่คนละทิศบ่ได้อยู่ที่เดียวกันแต่ละคนอยู่คนละที่
โอ้ค่ะอยู่คนละหม้องคนละบ่อน บ่ได้อยู่ศูนย์รวมตรงนี้
ค่ะแม่น การจะทำงานแต่ละครั้งถ้าอยากเห็นก็วันสมณะ
มีงาน
อ๋อ
เขาเจ้าสิมาร่วม
ก็ต้องมาเต็มเลยค่ะ
เพิ่นจะมา
ค่ะ มื้อใดคะวันสัมมนานี่ วันพระ
วันพระใหญ่
พระ พระใหญ่ค่ะ
ค่ะ ถ้าวันพระน้อยก็ส่วนมากก็ก็มาอยู่ดอกก็
แล้วเมื่อใดมีงานไม่เกี่ยวกับวันพระ
ค่ะแต่ถ้าวันมีงานงานที่ด่วนเร่งด่วน
งานเร่งด่วน
งานเร่งด่วนที่ว่าเพิ่นหนักสุดหนักถึงชีวิตจั่งซี้
ค่ะ อืม
เราก็ต้องช่วยกันเข้ามาบารมีหลายๆแม่ที่เราบำเพ็ญนำกันมาช่วยสังขารที่เขาเจ้า
ค่ะโอ้ ที่เขาเจ้ามาหาเรา
เพราะว่าเราบำเพ็ญแบบไม่มีพรรษาพรรษาทุกตลอด
อืม
บ่แม่นว่าสามเดือนเซาปฏิบัติสามเดือนจั่งเคร่งบ่แม่นอยู่นี่
ค่ะ
คือไปเรื่อยๆ
ค่ะ
ไปไปตามที่เราเพิ่นพาเฮ็ดไปกันเรื่อยๆคือตามกำลัง
ค่ะ
ก็เข้ามาเฮ็ดของเจ้าของหน้าที่เจ้าของทุกคนมีหน้าที่หมดที่เข้ามาที่แม่เพิ่นเข้ามาบำเพ็ญเนี่ย
ค่ะๆ อืมค่ะ
ถ้าแม่อยากเห็นก็มาสมณะก็จั่งมาเบิ่ง
ค่ะวัน
ค่ะ
วันพระใหญ่เนาะ
ค่ะ
วันพระใหญ่นี่คือเริ่มตอนกลางแล ตอนแลงบ่ค่ะ
ก็สิเริ่มสองทุ่มเป็นต้นไป
จักโมง โอ้ สองทุ่มสวดมนต์ไหว้พระ
ตามตามตากลางวันเนี่ยเพิ่นก็เริ่มเข้ามาเฮ็ดปักใบสีแล้วล่ะ
ก็เริ่มทำบายศรีเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เตรียม
บางเทื่อก็เฮ็ดแต่
อืม
ความพร้อม
วันโกนคันบ่สะดวกวันโกนก็วันพระก็เริ่มเริ่มเฮ็ดบายศรีเฮ็ดบายศรีขึ้นถวายที่นี่จะเป็นเชื่อมต่อศาสนาก็จะทำบายศรีเชื่อมนะส่วนมากก็แม่ผู้เพิ่นอยู่ก็มาเข้ามาเฮ็ดช่วยกันบ่ได้จ้างบ่ได้หยังคัน
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หาก็มาช่วยกันหาสุนทรยาแนวกินมาสู่กันกินหาใบตองมาเฮ็ด
ค่ะ
เอามาร่วมตุ้มคือคลองแม่นี่ตุ้มเพิ่นว่าตุ้มตุ้มคลองแม่
อืม ค่ะ ตามที่อยู่กับพ่อช่างเรานี่เนาะปาฏิหาริย์
ช่วยกันเฮ็ดค่ะ ค่ะ
เห็นหยังที่ว่าเป็นปาฏิหาริย์ทันตาแบบให้เราเห็นจะจะบ่คะ
เรื่องท่านตาก็
ค่ะ
ปาฏิหาริย์ท่านตา
ยกตัวอย่างจักอย่างหนึ่งก็ได้ค่ะ
ส่วนมากก็ คันผู้เพิ่น
หรือว่าเกี่ยวกับชีวิตเรา เกี่ยวกับตัวเรา ครอบครัวเรา ที่ว่ามาปฏิบัติอยู่กับพ่อช่าง
หลายหลายอย่างค่ะ
จักสิยกตัวอย่างอันใด เอายกตัวอย่าง
เออ
หลายอย่างค่ะ
แม่แหล่
เพราะว่าผ่านมาทุกอย่างแต่ก่อนก็อยู่สายนาคมาสี่ห้าปี
แม่แหล่เลาไปมา
ค่ะ
ไปลาวเหนือใต้
หลาย
ค่ะ
ไปหมดลีผีพองเพียงกับล่องมาเมื่อแต่ว่ามันก็
ไปมาคักแล้วจั่งมาพ้อจุดสุดท้ายของมัน
อยู่สายนั้น
อืม
ก็เลยว่าก็เลยมาพบ
มาหยุดมาหยุดได้
อืม
พบ
จุดสุด
อืม
เพราะว่าพระรัตนตรัยสูงที่สุด
ค่ะ อืม ก็เลยมาหยุดอยู่ตรงนี้ ปฏิบัติอยู่ตรงนี้เนาะค่ะเนาะ
ตรงนี้
แล้วบัดนี้ครอบครัวทางบ้านเป็นจั่งใดคะ ดีขึ้น
ก็ก็ทำมาหากินปกติค่ะ
หรือว่า
เพราะว่า
ค่ะ
เราสร้างบารมีด้วยการ
เออ
ซอยคนเข้ามาแบบนั้น
ค่ะ
จะให้รวยไม่รวย แต่เราก็มีความสุขในการที่ซอยคนสร้างบารมีสร้างคุณงามความดี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามที่
มีความสุขตรงที่เป็นผู้ให้ เป็นผู้ช่วยเนาะค่ะเนาะ
ผู้ให้แล้วก็ได้ติดตามมาทำงานมาทำหน้าที่
ค่ะ
คนมีหน้าที่
ค่ะ
หน้าที่ทางโลกและทางธรรมเขาก็ต้อง
เรามาอยู่จั่งซี้เราก็ดี ข้อดีเรากับเจ้าของคือบ่เจ็บบ่ไข้
ค่ะอ๋อ
เพิ่นบ่ให้เราเป็นหยังค่ะ
มันก็ดีขึ้น
ค่ะอืม
เพิ่นปกปักรักษาร่างสังขาร เพราะเราอยู่ในยานแม่
ค่ะ อ๋อแม่กาขาวเนาะค่ะเนาะ
แต่อยู่ที่นี่ค่ะ ค่ะ
อืม ค่ะ คุณแม่เด้อค่ะ ขออนุญาต
ก็หลายยาน เพิ่นมียานผ่านหลายจั่งซี้ค่ะ
ค่ะ โอ้ ค่ะ เอา สาธุ สาธุเด้อค่ะ คุณแม่เด้อค่ะ ที่ว่าเป็นบุญทางช่องคือกันค่ะ
บ่ได้เจาะจงค่ะ ค่ะ
ที่ได้มาพบมาพ้อแม่เนาะค่ะ สาธุ สาธุเด้อค่ะเป็นบุญเนาะค่ะเนาะ
อ่าโมทนานำเด้อจ้ะ สาธุค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากหรือว่าบ่พ้อแสงสว่างเนาะ
ค่ะ
เดินทางมาได้เนาะค่ะ ขอลงที่อยู่ได้อยู่แม่นบ่ค่ะ
ค่ะ ที่อยู่ก็มีอยู่นำหัวพู้นล่ะที่อยู่
อ๋อค่ะ ค่ะ เดี๋ยวสิจด จด เอ่อ สุภารวยจด เอ่อ ที่อยู่มาให้ โอ้ ค่ะเนาะ ผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วยนี่สงสัยสิอิ่มบุญอย่างใหญ่ค่ะ มาฮอด
บุญหลายเดะเข้ามาสถานที่ได้
บุญหลาย เออ
ที่นี่จะ
อยู่นี่ถ้าไม่จริงอ่ะจะไม่ถึงเวลาจะไม่ได้พบ
จั่งว่าเอ้า คือสิ
ค่ะอืม
คือมาฮอดนี่เพิ่นก็สิมีบุญเบื้องต้นอยู่ค่ะ
เพราะว่า
ค่ะ
อย่างเช่นพวก
อืม อืม
เพราะว่าทุกคนที่มาน่ะ ถ้าไม่มีความเกี่ยวข้องไม่อะไรจะไม่ให้พบ จะไม่ได้พบ ไม่เปิด
อืมค่ะ บ่เปิดเลยแม่นบ่ค่ะ บ่เปิดก็คือว่าถ้าบ่มีบุญสัมพันธ์บ่มีหยังก็สิบ่เห็น เพราะว่าอยู่ในกลางป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะบ่บ่
ไม่มีมา มีมาแบบจะมาลองหรือแบบมาทำนี่ไม่ได้
ค่ะ อืม
ที่นี่ลองก็ได้เห็นหั้นนะ มาลอง
โอ้
ได้เห็น
ก็ได้เห็นเพิ่นก็ให้เห็น
ถ้าลองก็ให้ได้เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
อืม
อันนี้คือ คือจริง
สุดยอดค่ะ สุดยอดเลยของพ่อ
ที่นี่
พ่อช่างเราเนาะ สุด ถือว่าสุดยอดเนาะค่ะ คุณแม่เนาะค่ะ
ถ้ามาลองก็เพิ่นก็ได้เห็นไป ก็ได้เห็นประจักษ์โลดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ส่ำเลาสิหยั่งรู้ได้
อยากลองได้ลอง อยากเห็นได้เห็นค่ะ พี่น้องคะ บ่ธรรมดา ถือว่าเพิ่น
แต่ก็บ่ได้ท้า อยู่นี่บ่ได้เก่ง
ค่ะบ่ได้ท้าค่ะ
บ่ได้เก่ง บ่ได้ท้าลอง บ่ได้ท้าหยัง แต่เพิ่นก็มีมาลองคือกัน
ค่ะ เพราะว่าแบบที่คนมักอยากนั่นเนาะค่ะ
ค่ะ เขาเจ้าก็อยากมาเห็นคือกันว่ามันมันจริงบ่
ค่ะ
ส่วนมากพวกญาณน่ะมาลองหลาย
ค่ะ
มาที่สายญาณ
ค่ะ
ลองเข้า คันเขาบ่เหนือบ่สูงจริงเขาก็ไปบ่ได้คือกันค่ะ
ค่ะ
อยู่ที่นี่เป็นของเราได้เฮ็ดเห็นจริงค่ะ
ค่ะ
ได้เรารู้แจ้งเห็นจริงล่ะ
ค่ะอ่าตามที่เราก็
ใช้งานของเพิ่น
อ่า ทางพรพารวยก็ขอบคุณคุณแม่เนาะค่ะ ที่แนะ เอ่อ ชี้แนะความรู้ดีดี
ค่ะ
แล้วก็แบ่งปันสำหรับผู้ที่เดือดร้อน อยากให้พ่อช่างช่วย ก็เดินทางมาได้ เดี๋ยวแอดสิขึ้นที่อยู่ให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ เพราะว่า
เขาเจ้าก็รู้จักหลายอยู่ อั่น ซุมสายทางหนองบัว
ค่ะ
ก็มีคือกัน
ค่ะ
ก็สร้างเลาสร้างไว้หม้องหนึ่งคือกัน
ค่ะ อืม ค่ะ เดี๋ยวสิขึ้นที่อยู่ให้เด้อค่ะ พี่น้องเด้อ มีหยังมาปัก ปรึกษาหารือเพิ่น แต่ว่าถ้าบุญบ่ฮอดบ่ถึงบุญบ่หลายบ่เห็นค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้แอดก็เข้ามาในดงในป่าเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ
จ้ะ
ค่ะ
ถือ
<chuckles>
ว่าเป็นกัลยาณนิมิตล่ะค่ะ คันมาฮอดก็ถือว่าดีแล้วประเสริฐแล้วจั่งเข้ามา
ค่ะ ค่ะ
อยู่นี่บ่แม่นสถานที่ว่าจะเลิศหรูแบบ
สถานที่ค่ะ
ค่ะ
เราอยู่เป็นกันเองค่ะ
อยู่กันเองแบบ
ค่ะ
เข้ามา
อยู่แบบบ้านบ้านเว้าง่ายง่ายเนาะ
แต่ อยู่แบบบ้านๆอยู่แบบ
ค่ะ อยู่แบบบ้าน
บ่จำเป็นต้องมีถึงขนาด
สิ่งอำนวยความสะดวกแต่ว่าสร้างสร้างด้วย
บ่ได้ว่าสิ เรียกร้องหยังค่ะ แค่เขามาถึงเติมน้ำมันมาฮอดเราก็ถือว่าบุญแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะสมมุติว่าอยู่ทางไกลเนาะคุณแม่เนาะอยู่ทางไกลอยากมาค้างนำจักคืนสองคืนจั่งซี้ได้บ่ค่ะ
ค่ะ
หรือว่า ได้เบิด <chuckles>
ถ้า ถ้าพ่อช่างอนุญาตก็คือได้ค่ะ
เออ ได้เบิดสาธุ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ก็มีห้องให้นอนนี่ล่ะ
ค่ะ อ่า จั่งใดก็
บ่ยากดอกหม้องนอนนอนนำดิน อยู่ที่นี่ปฏิบัตินอน
<chuckles>
ซุมนี้อยู่กลางดินกลางทรายนี่ล่ะ
กับน้ำเดินนี่
ค่ะ อ๋อ
นอนไม่
สบายสบาย กางเต็นท์ดีดดองนอนไสก็ได้
ไม่ไม่
ฮึ
ไม่ได้เลือกเพราะว่าอยู่ที่นี่บำเพ็ญด้วย
ฝนบ่ตกก็นอนนำอัน
ค่ะ
ค่ะ เออ
อยู่นำกองไฟอยู่นำอยู่แบบ
ไฟกองใหญ่ๆแล้วก็
อา
นี่
นอน
แม่เพิ่นก็ได้มานอนนำอยู่
เออ ค่ะ
<laughs>
<chuckles>
อยู่นี่อยู่แบบนั้นรักษาแบบนั้น
เราไม่อยู่สูง
บ่ได้เอา
เราอยู่ติด
ค่ะ
ติดติดอยู่พื้นๆค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ คุณแม่ค่ะขอบคุณค่ะ
จ้ะ สาธุค่ะ
ค่ะค่ะ